โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่แถวย่านเยาวราชนะฮะ ผมจะพามา วัดจีนที่วัดหนึ่งนะครับ ที่คนนิยมมา กราบไหว้กันนะครับ เวลาที่ต้องการที่จะสอบเอนทรานซ์หรืออะไรนะฮะ ซึ่งวัดนี้ก็จะ มีไม่กี่คนนะครับ ที่รู้จักจริงๆถ้าไม่ใช่คนแถวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ตอนนี้นะฮะผมก็เดินเข้ามาในบริเวณวัดนะครับ เนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นวัดที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือเวลาที่ เมื่อก่อนเนี่ย คนที่จะมาสอบจอมหงวนนะฮะสมัยก่อนนะเขาก็จะ นิยมมาไหว้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเดินดูข้างใน นะครับ ศาลเจ้าวัดกวางตุ้งนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาด้านในนะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่วัดมังกรนะครับ หรือว่าวัดเล่งเกอยี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินผ่านมาที่ทางปอเต็กตึงนะฮะกำลังจะเดินทะลุไปทาง สถานีตำรวจพระพาชัยนะฮะเพื่อที่จะเดินต่อไปที่วัดเล่งโดยี่นะครับผม ไปครับ โดยสองข้างทางของตลาดนะครับ ก็จะขายพวกกระดาษเงินกระดาษทองนะครับ ที่เขาเอาไว้ไหว้แล้วก็เผาอะไรพวกนี้นะฮะ
แช่ตู้เย็นธรรมดาพอแล้ว พรุ่งนี้ไหว้แล้วแม่
ตอนนี้ผมก็เดินทะลุตลาดเข้ามานะครับเขาเรียกว่าตลาดหลังโรงพักพระพาชัยนะฮะ คนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ ทางนี้ก็จะเป็นสามารถเดินทะลุไปที่ วัดเล่งโลยี่ได้นะครับ วัดเล่งโลยี่ก็จะอยู่ทางด้านข้างนี้นะฮะกำแพงวัดเล่งโลยี่นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเดินทะลุตลาดหลองลงพระพาชัยมานะครับ เลี้ยวทางด้านขวานะฮะก็จะเจอวัดเล่งเน่ยยี่นะฮะ หรือวัดมังกรนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ถึงหน้าวัดมังกรหรือวัดเล่งเน่ยยี่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปข้างในกันนะฮะไปครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางที่เราเดินเข้าไปในวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ ซึ่งทางด้านหน้าของผมนี่นะฮะก็จะเป็นทางเดินเข้าไปนะครับผม นะครับมันก็จะเป็นทางลึกๆเดินเข้าไปเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เดินยากมากนะฮะก็ทางเดินเขาก็โอเคสะอาดแล้วก็ เดินง่ายครับ
ในส่วนของวัดมังกรหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยนะฮะเป็นวัดจีนที่เก่าแก่และเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพนะครับโดยวัดเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยของรัชกาลที่5นะครับ โดยตัววัดเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนเจริญกรุงในย่านเยาวราชเลยภายในตัววิหารด้านในเนี่ยก็จะเป็นผู้ดูแลทั้ง4ทิศตามความเชื่อของศาสนาพุทธนะครับโดยที่ผู้ดูแลทิศทั้ง4ทิศนะครับก็จะมีชื่อดังนี้นะฮะ1ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ2ก็คือท้าววัทรสนะครับ3ก็คือท้าววิรุฬหกนะครับ4ก็คือท้าววิรูปักษ์นะครับ โดยทั้ง4ชื่อนี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมอ่านถูกไหมนะครับแต่ก็พยายามจะอ่านให้ทุกคนได้รู้มากที่สุดนะฮะ
ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้ที่เขาทำใหม่เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ เดินสะดวกสบายนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูแผนรอบๆนะฮะ ตอนนี้เขาก็คือทำใหม่นะฮะก็จะมีโซนที่ไว้ถ่ายภาพได้ด้วยนะครับผม คนก็จะมาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะนะฮะ
โดยโถงด้านข้างวิหารนี้นะครับก็จะเป็นที่ตั้งของพระวิหารของเทพเจ้าโดยหนึ่งในเทพเจ้านั้นก็คือเทพเจ้าไถ่ซวยเอี่ยเทพเจ้าคุ้มครองดูแลโชคชะตาของมนุษย์นะครับจึงทำให้จุดนี้เป็นที่มาของคนที่มาแก้ชงเป็นประจำทุกปีแล้วก็ตลอดปีนะครับผม
ซึ่งทางด้านในนะฮะวัดเล่งเน่ยยี่นะครับหรือวัดมังกรเนี่ยค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับเดินแล้วเย็นสบายๆนะครับเพราะว่าบางโซนที่เขาทำเนี่ยก็คือจะมีเป็นห้องแอร์นะฮะ หรือตรงที่ไม่ได้เป็นห้องแอร์เนี่ยก็ไม่ได้ร้อนขนาดที่เดินจนทนไม่ไหวนะฮะโอเค จริงๆทางเข้าหลักนะฮะก็จะเป็นประตูที่อยู่ทางด้านหลังผมนะฮะแต่ว่าตอนนี้พอดีว่าเขาปรับปรุงเล็กน้อยนะฮะก็เลยต้องเข้าจากทางด้านข้างนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ไหว้ที่วัดเล่งโลยี่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมจีบของคุณลุงคนหนึ่งนะฮะซึ่งค่อนข้างมีชื่อเสียงมากในซอยแปลงนามนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันก่อนว่าเขาขายหรือยังนะฮะว่าวันก่อนผมมานะครับเขาขายหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปใหม่ครับวันนี้ โอเคครับแล้วตอนนี้ผมก็ข้ามถนนมานะครับฝั่งMTR นะครับวัดมังกรนะฮะเพื่อที่จะเดินไปซอยแปลงนามนะฮะ เสียงตอนนี้ค่อนข้างดังนิดนึงเพราะว่าผมอยู่ริมถนนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปร้านคุณลุงหรือ ถ้าเราเรียกกันภาษาชาวบ้านก็คืออาเจกคนหนึ่งนะฮะที่ขายขนมจีบมาค่อนข้างนานแล้วนะฮะที่ซอยแปลงนามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ โอ้เสียงดังมากเดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อขนมจีบกับคุณลุงกันนะฮะไปครับสำหรับการไปซื้อขนมจีบของคุณลุงนะฮะก็ไม่ยากก็เราก็ขึ้นมาจาก MTR วัดมังกรนะฮะ แล้วก็เดินออกมาเดินตรงไปนะฮะ ประมาณสัก100 เมตรข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเจอแยกไฟแดงนะครับ นะฮะข้างหน้าเนี่ยฮะก็จะมี Amazon Cafe อยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงนู้นนะฮะก็จะเป็นซอยแปลงนามซึ่งคุณลุงเนี่ยเขาขายขนมจีบอยู่เดี๋ยวเราจะ เดินไปทางด้านนั้นนะครับ ครับตะกี้หลังจากที่เราเดินมาเรื่อยๆนะฮะผมก็ต้องแวะซื้อกาแฟอเมซอนก่อนนะฮะเพราะว่าไม่ไหวแล้วแดดร้อนมากนี่นะครับกาแฟอเมซอน เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ซอยแปลงนามนะฮะเพื่อซื้อขนมจีบนะครับผม ถึงแล้วนะฮะ ซอยแปลงนามนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกัน โอ้ผู้คนพลุกพล่านตั้งแต่เช้านะฮะ อันนี้คือสองข้างทางของซอยแปลงนามนะฮะ โดยที่ร้านของคุณลุงนะฮะจะอยู่ด้านหน้าของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะ ดูก่อนว่าคุณลุงเขาขายหรือยังเหมือนคุณลุงเขาจะยังไม่ขายนะฮะ ตอนนี้ร้านของคุณลุงก็ยังไม่ขายนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือ พวกราคาต่างๆของขนมจีบนะครับแล้วก็เบอร์โทรของคุณลุงเขานะฮะเขากำลังเข็นรถออกมาอยู่ นะฮะคุณลุงกำลังเข็นรถออกมาอยู่ด้านหน้านะฮะ โอเค นะฮะคุณลุงกำลังเข็นรถออกมาขายนะครับ นี่นะฮะ คุณลุงเขามา ออกนะครับ ก็คือเราโชคดีมากนะที่เราได้มาคิวแรกนะฮะ อันนี้คือแถวนะครับด้านหลังเลยนะฮะแถวยาวๆเลยนะฮะ
แล้วก็เอา10 ลูกอีกกล่องหนึ่งอะค่ะ
ลูกเราใส่ถุงพลาสติกนะ
อ่าได้ค่ะ
ก็คือร้านคุณลุงนะครับจะอยู่ตรงข้ามซอยพิพากษา2นะฮะ เนี่ยฮะแล้วก็จะ เป็นเนี่ยฮะหน้าวัดตรงนี้นะครับเนี่ยก็คือแถวที่ต่อซื้อคุณลุงนะฮะอันนี้คือร้านเพิ่งเปิดนะครับผมแถวยาวไปถึงด้านหลังเลยนะฮะ ส่วนเดี๋ยวที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะครับเราจะไปอีกหนึ่งร้านก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดหลังโรงพักพระพาชัยนะฮะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเดินย้อนกลับไปจากซอยแปลงนามก่อนนะครับเพื่อที่จะไปที่โรงพักพระพาชัยนะครับผม สำหรับการ เดินทางไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอดหลังโรงพักพระพาชัยนะครับก็ไปไม่ยากนะฮะ ก็ตรงนี้ด้านหลังของผมนี่นะฮะจะเป็น MTR วัดมังกรนะครับผม MTR วัดมังกรนะครับ จากนั้นนะครับให้เราข้ามถนนมาจาก MTR วัดมังกรนะฮะแล้วเดินตรงไปนะฮะ ด้านหน้านะครับเดินตรงไปด้านหน้าเรื่อยๆตรงนั้นนะฮะก็จะเป็นสน.พระพาชัยนะครับผม ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นหอยทอดในหมงที่ผมเคยมารีวิวเอาไว้นะฮะ ว่าได้มิชลินสตาร์นะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ต่างชาติเพียบเลยวันนี้ ครับหลังจากที่เราเดินข้ามมาจาก MTR วัดมังกรนะครับเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะฮะ ด้านหน้าน่ะจะเป็นวัดคณิกาผลนะฮะหรือแล้วก็มีตึกโรงพยาบาลกลางอยู่ด้านหน้าครับเราเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเจอกับสน.พระพาชัยนะฮะ โอเคเราเดินเข้ามาในซอยนะฮะ รู้สึกว่าร้านเขาจะเปิดประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ เราไม่แน่ใจว่าจะต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงไหมนะครับ ซอยค่อนข้างเข้ามายากครับ ถ้าไม่ชินทางก็จะเข้ามายากนิดนึงนะครับ เพราะจะเป็นซอยแบบเป็นโลคอลจริงๆนะฮะ แต่วันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าวันที่เรามาเนี่ยเขาขายไหมนะฮะ เดี๋ยวเราเดินตรงเข้าไปก่อนครับ ข้างหน้าจะเป็นอ๋ออันนั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะฮะไม่ใช่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ผ่านร้านเขามาแล้วนะครับ ปรากฏว่าเขายังไม่เปิดนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่เราไปซื้อขนมจีบของคุณลุงมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาที่แวะนั่งกินขนมจีบของอาเจกคนนั้นก่อนนะครับ วันนี้ผมก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งว่าผมมีตอนใหม่ออกมาแล้ว โอเคครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ